สวัสดีครับ มามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดข้าวจี่กิน หนาวแล้ว <laughs> แต่ปกติส่วนมากก็สิเอาเฮ็ดข้าวจี่ทาไข่แล้วครับ หรือว่าทาเกลือธรรมดา แล้วก็ไปจี่นั่งผิงไฟกันไป แล้วก็จี่ข้าวไว้ได้กิน แต่มื้อนี้ผมสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง เอามาเบิ่งว่าผมสิเฮ็ดแบบใด ใส่ไข่ฟองหนึ่ง หลังจากนั้นก็รสดีหมูครับ ช้อนชาหนึ่ง แล้วก็กะทิ ใส่กะทิ เอาตีด้วยนี่ละ ไม้ตีไข่อัตโนมัติ เครื่องตีไข่อัตโนมัติ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเย็นๆ นะครับ เอาเย็นๆ สิดีที่สุด แล้วก็เอาใส่กันเลย เอาใส่เข้ากัน ตีให้มันแตกจักหน่อย เข้มๆ มันๆ ผมสิถิ่มไว้ 10 นาที เอา ถ้าเบิ่งว่าผมสิเฮ็ดจั่งใดกิน เอา บัดนี้เฮามาเฮ็ดกินกันบัดนี้ เอาตั้งกระทะเหล็ก เอาน้ำมันใส่ แล้วก็เอาน้ำมันให้มันทั่ว ทั่วกระทะเด้อครับเด้อ แล้วก็เทออก เอาเฉพาะที่เฮาสิใส่ จากนั้นข้าวที่เฮาผสมไว้นี่ เอาลงทอดเลยครับ นี่ บ่จำเป็นต้องทอดเป็นแผ่นเด้อ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ เอาลงจั่งซี้ล่ะ หลังจากนั้นก็บี้เอา อ้าว บี้ ข้างล่างมันแข็งจักหน่อย เฮ็ดออกมาแล้วมันสิมันเงางามเนาะครับ บางคนเวลาเฮาจี่ข้าวน่ะ เฮาก็สิเอาน้ำมันไปทาให้มันเงา น้ำมันถ้าเฮาจี่ข้าว ถ้าอยากให้มันแซ่บ ให้มันมัน ให้มันหอม คือน้ำมันหมูนะครับ สิดีกว่าน้ำมันพืช หอม น่ากิน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ สูตรนี้ ได้กินทั้งไข่ทั้งกะทิ เอา หลังจากนั้นเฮากลับด้านครับ ร้อนกระทะให้ความร้อนมานี่ ความร้อนทั่วถึง เข้มๆ มันๆ หลังจากนั้นเฮาก็ไล่น้ำมันออกครับ นี่วิธีเอาน้ำมันออก ไล่ออกเลย นี่ ข้าวสิแข็งนอกนุ่มในเด้อครับ เพราะว่ามันมีกะทิ กะทิตัวเนี้ยสิไปซอยให้ข้าวนุ่มทางใน แต่ว่าทางนอกมันสิแข็ง ลองเฮ็ดกินเบิ่ง อ๋อ น้ำมันออกเรื่อย เห็นบ่ เริ่มเหลืองแล้ว เห็นบ่ นี่ เริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวเฮาเอาน้ำมันออกไปเรื่อยๆ ครับ ยกขึ้น เห็นบ่ น้ำมันออกไปเรื่อยๆ ครับ น้ำมันไปเรื่อยๆ อ้าว พลิกไปเรื่อยๆ ครับ เห็นบ่ล่ะ น้ำมันสิเบิดแล้ว ตอนนี้กินได้แล้วแต่ว่าผมสิเอากรอบกว่านี้จักหน่อย โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ข้าวจี่กระทะ นี่ เป็นไดเหลืองเป็นตากินบ่ครับ เอาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ ผมขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ